ก่อเต็มดงเลยพี่น้องผม
เปียกเบิดแล้วครับพี่น้องครับ
เห็ดก่อเต็มดงเลยครับ
ขอบคุณเอฟซีครับ ขอบคุณกำลังใจครับ
ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับ ตลอดจนเอฟซีของบ่าวบอยแล้วก็พี่ห้อยดินถิ่นอีสานนะครับผม
ครับผม
ฝากต้อนพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวบอย แดนดินถิ่นอีสานแล้วก็พี่ห้อยดินถิ่นอีสาน ไว้นำพี่นำน้องเบิดสุผู้สุคนแน่ก็แล้วกันเด้อครับผม
สาธุเด้อ เจ้าป่าเจ้าเขา มื้อนี้ลูกหลานเข้าดงเข้าป่า มาหาเห็ด มื้อนี้จะตื่นจะท้วงลูกหลานเด้อข้าน้อย เปิดทางเปิดป่าให้ลูกหลานมาหาเห็ดมื้อนี้ ให้ได้สมปรารถนาเด้อ ครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวบอยกับพี่หัวดินนะครับ มาหาเห็ดอีกมื้อหนึ่งครับผมพี่น้องครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้ ตกมื้อที่สี่ครับผมพี่น้อง 4 มื้อ 4 คืน ตกติดต่อกันนะครับผมพี่น้องครับ นะครับ บรรยากาศในดงในป่าครับ มื้อนี้วันที่ 1 พฤษภาครับ นำมาลุ้นนำกันครับผม ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกหม่องทุกบ่อนเด้อนะครับผม ที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน แล้วก็อ้ายซ้ายครับ ห้อยดินถิ่นอีสานครับผม เดี๋ยวมาติดตามกันครับ พี่น้อง หลังจากเว้าจบครับพี่น้องครับ บ่าวบอยเห็นดอกแดงๆ ครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง แม่นเห็ดบ่ครับนี่ครับ โอ้ เห็ดกอใหญ่พี่น้อง เห็ดกอใหญ่ครับ สองดอก สองดอกพี่น้อง โอ้ สามดอกครับ พุ้นนะครับ โอ้ นี่ดอกหนึ่งครับ เดี๋ยวมาเอาดอกนี้ก่อนครับผมพี่น้องครับ นี่มาเอาดอกนี้ก่อนครับผม โอ้ ดอกนี้งามครับผมพี่น้อง ป๊าด ขาบักใหญ่เลยพี่น้องผม นะครับ หลังจากขอเจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นแล้วครับผม ครับ โอ้ สองดอกนี้ครับผมพี่น้อง โอ้ ดอกงามๆ เลยพี่น้อง ขาเพิ่นจะปาดยากเนี่ยครับผม เพราะว่าขาเพิ่นใหญ่นะครับ โอ้ นี่เลยครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งครับ พอแล้ว พอแล้วครับผมพี่น้องครับ พอแล้ว พอแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดก่อแดง ครับ ตามมานำกันครับผมพี่น้องครับ เห็นดอกหนึ่งแดงๆ อยู่เหง้าไม้พุ้นครับผมพี่น้อง โอ้ เห็ดกอใหญ่ครับ นะครับผม โอ้ ดอกเห็ดกอใหญ่ครับผมพี่น้อง ดอกงามครับ พี่น้องครับ นะครับ ครับผมพี่น้องครับ บ่าวบอยมาพ้ออีกดอกหนึ่งแล้วครับ กอพี่น้องพุ้นนะครับ ดอกงามๆ ครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องครับ บ่าวบอยมาพ้ออีกแล้วครับ เห็ดกอใหญ่ครับ ดอกใหญ่เลยพี่น้อง สองดอกครับ ครับผม ดอกหนึ่งครับ มันๆ เด้อ เจ้าป่าเจ้าเขานะครับ เห็ดกอครับผมพี่น้อง ลูกหลานมาหาเห็ดมื้อนี้ เปิดทางเปิดให้ลูกเห็นเด้อ โอ้ ส่งมาอีกดอกหนึ่งแล้วครับ โอ้ เห็ดกอครับ มาเด้อครับผมพี่น้องครับ มาเด้อครับ ทีมงานนะครับ หมดสุขุสุคนครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เด้อครับผม กอใหญ่ครับ ครับ ดอกหนึ่งครับ เผิ้งหยังน้อนี่ครับผมพี่น้อง โอ้ เห็ดเผิ้งเขากำครับ ครับ ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับผม ดอกงามๆ เลยพี่น้อง ครับ โอ้ ดอกเห็ดเผิ้งสองดอกครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งสองดอก สองดอก ครับ โอ้ย กอพี่น้อง อุ้ย พี่น้องครับ เปิดนำกันครับ เปิดสมางกั้งนำกันครับผมพี่น้อง ครับ สองดอกแบบงามเลยครับผม โอ้ พี่น้องครับ เห็ดกอแดงใหญ่พี่น้อง ครับ มื้อนี้บ่าวบอยโชคหมานเห็ดกอแดงขนาดครับผมพี่น้องครับ พี่น้องครับ บ่าวบอยเห็นอีกแล้วพี่น้องครับผม อุ้ย พี่น้องครับ นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันอีกครับ ครับ อีกดอกหนึ่งครับ งามๆ ครับผมพี่น้อง ตุ่มๆ เลยครับ นี่ นะครับ โอ้ พี่น้องครับ บ่าวบอยเห็นอีกแล้วครับ ใต้ใบตองเลยครับผมพี่น้อง อุ้ย พี่น้องครับผม มาเด้อครับผม มาเด้อ ขอบคุณนะครับ ดอกงามๆ เลยครับผม นี่คนหนึ่งกันมาเก็บเห็ดครับ
มาครับ เก็บเห็ดกอนำกันครับ
ขอบคุณนะครับ
มาเห็ดกอครับพี่น้องครับ
ดอกบักใหญ่เลยครับผม อยู่ใต้ใบไม้พุ่นนะครับ
พี่น้องครับ
พี่ฮอดินกำลังเอาครับ บ่าวบอยเอาอยู่หม่องนี้ครับผมพี่น้องครับ สองดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งนำกันครับ โอ้ สองดอก สองดอกงามๆ ตุ้มๆ เลยครับผมพี่น้องนะครับ
พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ครับ
นะครับ ครับผมพี่น้อง
นี่ดอกนึงเห็นเลย
<laughs> อย่ามาแย่งเขานะ นะครับ บ่าวห้อยดินเห็นอีกแล้วครับ นี่พี่น้อง โอ้ พี่ห้อยดินไปเห็นอีกแล้วครับ นะครับผม นึงครับ ตุ้มๆ ครับผมพี่น้องครับ โอ้ มื้อนี้บ่าวบอยหมานเห็ดกอแดงใหญ่ครับผมพี่น้อง อันนะครับผมพี่น้องครับ อีกดอกหนึ่งครับผม ครับ โอ้ พี่น้องครับ พี่น้องครับ เปิดนำกันครับ เปิดนำกันครับ กับบ่าวบอยครับ พี่น้องผม เอฟซีทุกหม่องทุกบ่อนครับ ที่เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยนะครับ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อครับผม นะครับ เห็ดกอใหญ่ครับผม ครับผม บ่าวบอยมาพ้อเห็ดเผิ้งอีกดอกหนึ่งครับ ครับผม นะครับผม นะครับผม ผลงานครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกครับ พี่น้องผม พี่น้องครับ บ่าวบอยพ้ออีกดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้องครับ พี่น้อง จะมาใหญ่โพดใหญ่โพดแท้พี่น้องครับ นะครับ คนกำลังมา โอ้ พี่น้องครับ พี่น้องครับ บ่าวบอยพ้ออีกแล้วครับ พี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ย ครับผม พี่น้อง คนกำลังเข้าครับ คนกำลังมา พี่น้องผม ครับผม พี่น้อง บ่าวบอยมาพ้อเห็ดเผิ้งเขากำครับ เห็ดเผิ้งแซ่บครับ ครับ ฮะ ครับ บ่าวบอยพ้อเห็ดเผิ้งอีกครับผม ครับ เห็ดเผิ้งของแซ่บครับ นี่ครับ ครับผม อีกดอกหนึ่งครับ งามเลยครับผม นี่ครับผม อีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้แบบงามเลยพี่น้อง ดอกตุ้มๆ เลยครับผม โอ้ ดอกนี้แบบใหญ่เลยพี่ฮอดิน เกิดอยู่เทิงโพนนะครับผมพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำเด้อ โอ้ย ขอบคุณนะครับ พี่น้องครับ ฝนกำลังตกครับผมพี่น้องครับ หน่อยปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันอีกครับผม ครับผมพี่น้องครับ เห็ดเผิ้งเขาดงครับ เห็ดเผิ้งเขาดงดอกงามๆ ครับพี่น้องครับ เห็ดไข่เขียว เห็ดหน้าเขียวครับผมพี่น้อง หน้าเขียวครับ ครับ ฝนตกครับผมพี่น้องครับ บ่าวบอยพ้อเห็ดกออีกดอกนึงครับ ปวกครับผมพี่น้อง ปวก ครับผม บ่าวบอยเห็นอีกแล้วครับ ดอกนึงงามๆ ครับพี่น้อง ครับ ครับผม อีกดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ งามครับผม ครับ ครับผม ดอกหนึ่งครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาก่ำครับ ครับ เห็ดกอดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ ดอกตุ่มๆ นะครับผม ฝนตกใส่เพิ่นแดงจึ่งขึ่งครับผมพี่น้องครับ นะครับผม ปาดขาเรียบร้อยครับ ดอกงามๆ เลยครับผม นะครับ ครับผมพี่น้อง เห็ดเผิ้งดอกนึงครับ ครับผม ดอกนึงครับ เห็ดเผิ้งเขาดงครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ ดอกงามๆ เลยพี่น้อง ครับผม นี่แหละครับ ของแซ่บบ่าวบอยกับบ่าวดินครับ เห็ดเผิ้งเขาก่ำนี่ครับผม นึ่งกะแซ่บ แกงกะแซ่บครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ลักษณะนี้เด้อนะครับพี่น้อง คันพี่น้องเห็นเก็บเอาโลดครับผมพี่น้อง แซ่บหวานครับผมพี่น้องครับ บ่าวบอยเห็นอีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ งามๆ ครับผมพี่น้อง ครับ ครับพี่น้องครับ บ่าวบอยสมาโศกหมานแท้พี่น้องพุ้นนะ อุ้ย พี่น้องเอ้ย เห็ดของแซ่บบ่าวบอยกับพี่หัวดินครับ แซ่บอีหลีครับพี่น้อง ครับผม บรรยากาศกะสิมืดแน่เด้อครับผมพี่น้อง ครับ ครับผมพี่น้องครับ เห็ดเผิ้งครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาก่ำอีกดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ ขายาวๆ เลยพี่น้อง ครับผม โอ้ เห็ดกออีกดอกหนึ่งครับ ดอกตุ่มๆ งามๆ เลยพี่น้อง ครับผม ครับผม พี่น้อง ใต้ใบตองครับ มาครับ ผมพี่ดินกำลังเก็บเห็ดกอครับพี่น้อง
เห็ดกอพี่น้อง โอ้ มางามเลยพี่น้องครับ
ว้า เห็ดกอแดงใหญ่
คุณดอกหนึ่งตัวหนาครับ
คุณดอกหนึ่งครับ อีกพี่น้อง โอ้ น้ำก็ย้อยสดๆ
นี่ดอกหนึ่ง คุณน่ะ โอ้ย ขาตันๆ โอ้ย ขาวๆ พี่น้องครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกครับพี่น้องผม นั่น บ่าวบอยพ้อเห็ดกอดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย ดอกละคำละคำเลย โอ้ พี่น้อง ฝนตกใส่เหลี่ยมม่วงๆ เหลี่ยมเมาๆ โอ้ย ฝนตกใส่เหลี่ยมเมาๆ สาวเจเพิ่นว่าเห็ดเผิ้งเลียนหมาว่าซั่น แซ่บแซ่บว่าซั่นครับพี่น้องผม พุ่นนะครับ โอ้ย เห็ดกอตัวนี้พี่น้อง ดอกแบบงามเลยบ่าวดิน
เหยียบเหยียบ
เผิ้งเขากำพี่น้องครับ โอ้ ดอกนี้พี่น้อง เห็ดเผิ้งเขากำครับ เปิดสมังกังคือกัน นำกันครับผมพี่น้องครับ เอ้ย ยืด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  โพดโพอีหลีพี่น้อง โพดโพอีหลีครับผมพี่น้อง เอ้ย พี่น้องเลย
มางามเถอะบ่าวบอย
พี่น้องครับ โอ้ พี่น้องครับ น้ำเขา โอ้ย อาย <laughs> น้ำเขากล้องบ่าวบอยละ น้ำเขากล้องบ่าวบอยละครับ เบิ่งพี่น้องสิบ่เห็นดอกเห็ดแล้วครับผม
โอ้ย ครับพี่น้องครับ
ครับผมพี่น้องครับ
เปียกหมดแล้วครับพี่น้อง
ฝนตกครับผมพี่น้อง มื้อนี้สิสรุปเร็วๆ เด้อครับเด้อพี่น้องครับผม มื้อนี้ผลงานของบ่าวบอยแล้วกับบ่าวดินนะครับผมพี่น้อง นะครับ เห็ดกอเต็มดงเลยพี่น้องผม
เปียกเบิดแล้วครับพี่น้องครับ
เห็ดกอเต็มดงเลยครับ
ขอบคุณ FC ครับ ขอบคุณกำลังใจครับ
ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับ ตลอดจน FC ของบ่าวบอยแล้วกับพี่เฮาดินที่อีสานนะครับผม
ครับผม
ฝากต้อนพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวบอย แดนดินที่อีสานแล้วกับพี่เฮาดินที่อีสาน ไว้นำพี่นำน้องเบิดสุขุสุคนแน่ก็แล้วกันเด้อครับผม
กินแบบนี้ที่ฟ้าวๆเนี่ยพี่น้อง กล้องเปียกเบิดแล้วครับ
ชื่นชอบและมักในวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาก็อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยเด้อครับ ฟ้าฮ้องเราครับผม บ่ไหว บ่ไหวครับ
แค่นี้ครับพี่น้องครับ
ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หนาวครับ หนาว